ว้าว มามื้อนี้ก็ทักทายสำบายดีตอนแลงๆพี่น้องเอ้ยบ่ว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งลาวพี่น้องฝั่งไทยรวมทั้งที่พี่น้องที่อยู่ต่างประเทศก็คือกันเนาะแม่น้องโซก็ทักทายสำบายดีมื้อนี้แม่น้องโซก็สิไปตึกสะดุ้งพี่น้องเอ้ยเออได้ข่าวว่าน้ำมาก็เลยสิไปตึกสะดุ้งไปกะบ่ได้ไปผู้เดียวดอกไปกับพ่อน้องโซกสองคนคือเก่าพี่น้องเอ้ยแต่ว่าก่อนไปกับแม่น้องโซกะขอขอบคุณเนาะ เอฟ ซี ทุกท่านที่เขามาให้กำลังใจแม่น้องโซกตลอดมากะขอขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อไปพี่น้องรุ่นกันไปทำกันว่าแม่น้องโซกสิได้บ่ปลามื้อนี้นะไป
สำบายดีพี่น้อง มาตึกสะดุ้งมานี่
อันนี้ก็จะเป็นพ่อน้องโซกพี่น้องเอ้ยมาตึกสะดุ้งมื้อนี้ตอนนี้กาแม่น้องโซกก็ได้มาฮอดบอนที่สิตึกสะดุ้งแล้วพี่น้องเอ้ยเห็นบ่อันพุ่นก็จะเป็นครัวใหม่แต่ว่าบ่ทันได้แล้วนี่เฮาก็จะตึก ตึกอันน้ำข้ามฝั่งระหว่างบ้านแม่น้องโซกกับเมืองคงเลยนี่ เออ นี่ เห็นบ่ตัวนี้ก็จะเป็นเส้นทางพี่น้องเอ้ยข้ามฝั่งอันนั้นก็จะเป็นบักเวลาอันน้ำท่วมประมาณเดือนเจ็ดเดือนแปดก็เขาจะไหลขี่บักเอาพี่น้องเอ้ยเส้นทางมันก็จะขาดนะ ส่วนพ่อน้องโศกเพิ่นก็เอาลงถาดพี่น้องเอ้ยกลางเรียบร้อยกลางเรียบร้อยแล้วก็เอาลงถาเดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันว่าอันสิมีบ่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้สิหมานบ่ปลามื้อนี้พี่น้องเอ้ยหมานแหน่จะหน่อยพอได้อุได้แกงก็เอาดอกเนาะ
อืมค่ะโอ้
ไล่พี่น้องเอ้ยไล่บ้างนี่
พี่น้องพี่น้องพี่น้อง
ไล่บักหลายโตหนึง
แหมรถน้ำแล้ว
หมานหมาน รอบแรกรอบแรกหมานเดี๋ยวตามแม่น้องโศกสิน้องเบิ่งพี่น้องเอ้ยว่าสิหมานคือพ่อน้องโศกบ่ลงเอาหมวกมานำเสื้อแขนยาวก็บ่ได้ใส่เพราะว่าอันมันครึ้มฝนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ฝนยิบยับยิบยับแต่เช้าพวกกำลังเช้าของยานี่แม่น้องโศกก็เลยมาลองตึกสะดุ้งเบิ่งเดี๋ยวสิย่อละบาดนี่โอ้ยอีกบ่เนาะไม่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 เฮ็ดจังไดเหรอไปเบิดแล้วบ่ว้าวหลายโตหลายโตโตบักใหญ่โตบักใหญ่
อื้อหือพี่น้อง โอ้โห
อู้ไล่ปลาโหลดไล่ปลาโหลดสองโตพี่น้องเอ้ยปลาโหลดปลาโหลดปลาโหลดสองโตอือโตบักใหญ่โตบักใหญ่บักแน่
ปลาใหญ่จะคักพี่น้อง
อุ้ย อุ้ยนะอุ้ย โอ้ยเอาพี่เอาพี่เอาพี่ ถือไม้ถือทั้งขอนไม้ถือทั้งป่าปะนี่เอา อู้ดีตรง
ถือแต่งาใหม่พี่น้องเอ้ย งาใหม่ลายแท้ๆ อืม โตใหญ่ๆเลยพี่น้องบาท โตใหญ่ๆเลย ดอกนี้ว่าจะได้ แต่ใช้หม้อตัดน้ำอวยเนี่ยเนาะ
อันนี้ก็สิเป็นของของข้าเจ้าพี่น้องเอ้ยแม่น้องโศกมาเบิ่งข้าเจ้าย่อป๊าดตุ๊พี่น้องเอ้ยเบิ่งนี่ รอบหนึง บัดของแม่น้องโศกคือบ่เห็นถึงแนวนี้บ้างจักเทื่อ เกือบครึ่งจอกพี่น้องเบิ่งแน่ เบิ่งแน่พี่น้องของข้าเจ้าแต่ข้าเจ้าอันมากก่อนแม่น้องโศก ตาสะอ่อนโอ้ ตุ๊ครึ่งกะคุ ป๊าดตุ๊เบิ่งแน่ ตาสะอ่อน ป๊าดตุ๊พี่น้องเอ้ยมาเบื้องนี้ได้ไอ้หันกระจอกหัน เอาเลยไม่ได้กระจอกเอาเร็วเอายิงยืนอยู่ มันสิไปอยู่ล่ะ
ถ้าหับอยู่ลุ่ม
นี่บาดได้ตื่นพี่น้องเอ้ย มันคักเลยพี่น้องเอ้ยรอบแรกนี่มันคักเลยใหญ่บอล ว้าว สั้นสั้นเขาต้องสั้นเลยมั้งนี่หัวมันซุปอันเพราะว่าอันสะดุ้งของแม่น้องโศกมันอยากห้างแน่นะ เพราะว่าอันแม่น้องกิบเพิ่นซื้อแล้วก็ผากมาให้พี่น้องเอ้ย ก็อยากห้างแน่ ปาดตัวพี่น้องเอ้ยแม่น้องโศกแล้วสะอ่อนเด้ พอน้องโศกแล้วไรมันอะไรพวก ทั้งกระเจ้ากระไรบาทหนึ่งบักหลายๆหนึ่ง เบิ่งแน่มันติดอยู่ในอันนี้สะดุ้งพี่น้องเอ้ย สะดุ้งแม่น้องโศกมันห่างเห็นบ่หัวสูบลง สิได้กินอยู่บ่เด้ข่อยย่ออันนี้ <laughs> บ่เคยเฮ็ดเนาะ สั่นลงดกเด้งดกเด้งคุณนะ
ได้บ่นี่
เออเออเออแน่ลงนะเจ้าจังพูด ว้าว ถือปลานิ่นแล้ว
เมียนเลยเนี่ย
เอาเอาหน่อยปลาเอาเอา
มามา เออ นี่
มา ตอนนี้กาแม่น้องโซกาเลยเศร้าตึกสะดุ้งเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> มึงได้หน้าตาเก็ดปลาผู้นี้เต็มหน้าเต็มตา ตอนนี้กาไก่สิค่ำเลยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวแม่น้องโซกะสิได้เมื่อก่อนบัดนี้เดี๋ยวปลากะเมื่อเบิ่งอยู่เฮือนพุ่นแหละเดี๋ยวเมื่อพอกันอยู่เฮือนพุ่นแหละบาดนี้ตอนนี้กาแม่น้องโซกะได้ฮอดเฮือนเลยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวกะสิได้หาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อนเลือกปูเลือกปลาก่อนได้บาดนี้ นี่ปลากะพี่น้องเอ้ยมึงแน่ผู้ที่เกือบเต็มซ้ำเลย อือ ปลามันเข้าหวยเพราะว่าน้ำมันกำลังมาฝนตก เดี๋ยวแม่น้องโซก็สิใส่ขี้แล้วก็ใส่ขี้มันออกแล้วก็เอาไว้เฮ็ดปลาแดกแน่แล้วก็เฮ็ดกินมื้อแลงแน่นะ เดี๋ยวเอาน้ำใส่ก่อน แล้วเราก็สิใส่ขี้แต่ว่ามื้อแลงนี่แม่น้องโชคสิเลือกเอาแต่โตซ้ำนี่แล้วเราสิปิ้งสิปิ้งแล้วก็กินกับเนียนมะเขือพี่น้องเอ้ยเพราะว่าทั้งง่ายเพิ่นเก็บมะเขือขึ้นมาไว้ให้แล้วก็สิเนียนมะเขือแน่แล้วก็สิปิ้งปลาแน่
มะเขือแก
เดี๋ยวเลือกปลาก่อน เลือกเอาตัวอันสิปิ้งมื้อแลงพี่น้องเอ้ย เลือกเอาแต่ตัวใหญ่นี่ แต่ว่าซุปน้อยนี่มันโชคสิใส่ขี้ปลาแล้วก็ ไปเฮ็ดปลาแดก ได้ปลานิ่นเนาะ ได้ปลานิ่นสองตัว แต่ว่าตัวหนึ่งหันน้องโซกคนจี้เอา ปลารสก็สองตัวปลารสก็ได้ อีกเป็นผีปลารส ปลารสไม่ไข่ แต่ว่าปลาอันนี้หันเราต้องเฮ็ดแบบสมประจอมบ่ปลาแดกบ่ได้ถ้าถามว่าเรามาอูนี่ก็บ่อยากค่อยเป็นตากินพี่น้องเอ้ยมันเป็นคล้ายๆแบบว่าเออจังนั้นก็คือปลาขี้ก้างว่าซั่นซะหรือว่าชื่อจริงของเพิ่นก็คือปลารักน้ำ ใส่ขี้ไว้ก่อน เดี๋ยวให้เบาจองเพิ่นมาอันใส่ซอยไปด้วย ไม่ต้องส่งใส่ผู้เดียวมันก็หลายโพดยันบ่แล้วมันสิค่ำแล้ว ตอนนี้กาแม่น้องโซ่ก็ใส่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ว่าส่วนตัวสิเฮ็ดปลาแดกนี่ป้าไปเฮ็ดมื้ออื่นได้เฮาสิหมักไว้ให้มันเน่าจักหน่อยแล้วเฮาก็จังได้เฮ็ดมื้ออื่นบ่ได้สิเฮ็ดเพราะว่ายายเพิ่นจะทำการลงมือเองแต่ว่าแม่น้องโซ่ก็สิเอามะเขือไปต้มก่อนเพราะว่าเมนูมื้อแลงนี่ก็คือปิ้งปลาแล้วก็ป่นมะเขือหรือว่าเนียนมะเขือได้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเอามะเขือใส่หม้อก่อนมะเขือก็ได้ตัวนี้มะพริกต้มใส่กันกับมะพริกเลยพี่น้องเอ้ยน้ำใส่โอเคเดี๋ยวเอาไปข้างไฟบัดนี้เดี๋ยวในตอนในในระหว่างมะเขือสิสุกแม่น้องโซ่ก็สิไปเอาอันปลาปิ้งก่อนเดี๋ยวเอาเกลือใส่ปลาก่อนปิ้งเอากับบ่หลายพี่น้องเอ้ยเพราะว่าบ่หลายคนกินส่วนตากับยายเพิ่นก็อยู่สวนพุ่นแหละแต่ว่าป้าเพิ่นก็ได้กินอยู่เพราะว่าอันเพิ่นเราสอนอยู่ห้องแต่ว่าตัวแม่น้องโชคไร่นี่ก็สิเอาไปให้เพิ่นเพราะว่าเพิ่นสิเฮ็ดปลาแดกนี่โอ้ปลดไม่ไข่ตัวนี้ตัวนี้เอาคือสมาเมินบาดนี่เอาอืมตอนนี้กาใส่ไม่หีเรียบร้อยแล้วกลายได้เป็นสองหีไปหน่อยเดี๋ยวเอาไปปิ้งก่อนปิ้งปลาก่อนเดี๋ยวพลิกปิ้งปลาก่อนส่วนปิ้งปลากะคือสิสุกเลยพี่น้องเดี๋ยวออกไปก่อนเดี๋ยวข้างปลาอันสมสีหน่อยสมสีงัวสีงัวไปหน้าบ้านมือมือนั่นแหละเดี๋ยวเบิ่งหมอมะเขือก่อนมาเปื่อยแล้วบ่ปลาหมอมะเขือก็คือสิเปื่อยคักเลยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวปรุงก่อนเดี๋ยวเนียนมะเขือก่อนพี่น้องเอ้ยโอ้ยควันแต่บาดตักใส่พร้อมกันเลยกับมะพริกเอาจังนัวคนมะเขือก่อนต้องค่อยตำเปื่อยคักเปื่อยนี่ โอเคทำการปรุงบัดนี้ เดี๋ยวใส่เกลือก่อนโอ้ยล้นหลายก็สิเค็มซะเนาะบาดนี้ น้ำปลาแดก ใส่ปลาแดกหลายนี่สิแซ่บพี่น้องเอ้ยนะอันใส่ปลาแดกหลายนี่แซ่บป่นมะเขือ โอ้ยควายโต ควายตู้พี่น้องเอ้ยปลาแดกแม่น้องโซกมีควายตู้ แล้วก็เป็นนัวบัดนี้ โอเคตามด้วยผักหอมบัดนี้ มีผักแพรวแล้วก็ ผักหอมจีนพี่น้องเอ้ย หอมกินผักแพรวขนาด หยวกให้มันเข้ากัน อืมหอมกินผักพี่น้องเอ้ยป่นมะเขือ โอเค เดี๋ยวซีมมันก่อน อือหือ ป่นมะเขือพี่น้องเอ้ย สุดยอด โอเคเดี๋ยวตักก่อน เดี๋ยวปิ้งปลาออกก่อน นี่พี่น้องกับข้าวแลงแม่น้องโชคมื้อนี้ก็ปิ้งปลาแล้วก็ป่นมะเขือ หรือว่าเนียนมะเขือพี่น้องเอ้ยมาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวแลงแม่น้องโชคเด้อ ปลาโตจะแซ่บขนาดพี่น้องเอ้ยเนียนมะเขือก็ได้ ปลาโต เดี๋ยวจุ้ยเนียนมะเขือก่อนพี่น้องเอ้ย อืม อันนี้เป็นห่อส้ม แม่น้องโชคเกือบลืมเอาใส่ เกือบมันไหม้พี่น้อง ปลารส โอ้ปลารสไข่ ไข่คือแม่น้องโชคว่านี่ บอกกล้องไปสิ เอากล้องไป
มันคือเอาเงินเป็นเพื่อ ครับ
ตอนนี้กาแม่น้องโซกะได้กินข้าวกินน้ำเรียบร้อยแล้วกะคลิปนี้ก็ขอปิดเพียงลงสำนี้เนาะพี่น้องเนาะคลิปมาจากพอกันใหม่แต่ว่าผู้ใดที่ว่าเข้ามาเบิ่งใหม่ๆกะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แม่น้องโซกแหน่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อซั่นดอก แต่ว่าผู้ใดบ่อยากพลาดคลิปใหม่ของแม่น้องโซก็อย่าลืมกดกระดิ่งหรือว่ากดติดตามใบให้แม่น้องโซกเด้อพี่น้องเด้อ